ลองมาขนาดนี้มันก็ควรจะเหนื่อยแหละ ควรจะก้าวข้ามมันไปได้แล้วเฮ้ย เอาละกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็ได้กลับมาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Tsugunohi อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ และในครั้งนี้เราจะได้เล่นเป็นเด็กสาวม.ปลาย ที่ได้เจอเหตุการณ์ประหลาดระหว่างที่กำลังเดินกลับบ้านจากโรงเรียน ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว เราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าครับ Tsugunohi Tozasareta Mirai วันต้องสาปตอนอนาคตที่ได้ถูกปิดตัวลง แปลไทยโดย daFox Channel นะจ๊ะ โอเค อันนี้เป็นแมนนวลเนาะ ข้ามเลยแล้วกัน โอเค เด็กสาวคนหนึ่งเนาะ รอบนี้น่าจะไม่น่ากลัวเท่ารอบที่แล้วมั้ง ฮ่าเคียวโมดาเมตตนะ โอ้ย วันนี้นี่มัน ก็แย่เหมือนเดิมเลยนะ แสดงว่าคนคนนี้ได้เจอเรื่องอะไรแย่ๆมาตลอด ยารินาโอชิไตนะ อยากจะแก้ไขมันจังเลยนะ คนเราเวลาเจอเรื่องแย่ๆก็อยากจะแก้ไขมันทุกครั้งแหละนะ ชีวิตเด็กวัยรุ่น อุ้ย คนส่งราเมง อยู่ทุกภาคเลยมั้งเนี่ย ยังไม่มีอะไรแปลกปลอม เสียงรถปกติ กระจกก็ยังไม่มีเงาสะท้อนอะไรที่ เราไม่อยากเห็น แปลกแฮะ ปกติต้องมีไดอะล็อกขึ้นมาสิ เฮ้ย นิดหน่อยก็เอานะ ดีนะยังไม่มีผี ก็ดูเป็นยามเย็นของบ้านเมืองปกติญี่ปุ่นอะเนาะ คนพลุกพล่าน ท้องฟ้ายังไม่มืดแค่เหลืองๆ รถไฟผ่านไป เดินต่อ แม่น้ำกว้างๆอย่างนี้คงไม่มีอะไรโผล่หรอกมะ คงไม่มีอะไรโผล่ออกมาหรอกนะ ไหนดูซิ เอ๊ะทำไมน้องเขาไม่พูดอะไรเลย แปลกแฮะ หยุดทำไมอะ ทำไมหนูถึงหยุดล่ะคะ ไม่ อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ วางรองเท้าไว้ข้างระเบียงแบบนี้ น้องจะโดดเหรอ อ๋อไม่ได้วาง เริ่มใหม่งั้นเหรอ เดี๋ยวนะ คืออะไรอ่ะคือถ้าโดดลงไปจากตรงนี้น้องเขาจะได้วนลูปกลับไปเริ่มใหม่เหรอ นั่นไงชัดเจนโดดน้ำ โม่อีกไข่ ลองอีกครั้งหนึ่ง มันได้ด้วยเหรอ หรือว่า มันจะเป็นแม่น้ำวิเศษ ถ้าโดดลงไปแล้วจะได้ย้อนเวลากลับไปเวลาเดิม เคียวโมดาเมตัตนะ วันนี้มันก็แย่เหมือนเดิมเลยนะ พูดไดอะล็อกเดิมนี่หว่า มีเสียงอีกา ว่าจะเตดาเมดานะตัวฉันนี่มัน ไม่ไหวเลยจริงๆสินะ เอ๊ะ ผมเห็นอะไรแปลกๆ อะไรอะ ใครแอบมอง โมอิชิโดะยารินาโอโซ มาลองอีกครั้งแล้วกัน โอ้ย เสียงอะไร อ๋อปิดประตู คือ จะโดดน้ำอีกครั้งแล้วหนู ที่บอกว่า จะลองแก้ไขอีกครั้งนึงน่ะ นั่นไง เงาผู้หญิงคนนั้นมันตามมาจริงด้วย โอ้ยเด็กบ้า แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ นะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างดูเหมือนปกตินะ คนทุกคนก็ยังมีชีวิตแบบ ชีวิตชีวา ถึงแม้ว่าตอนนี้ จะเริ่มมีอะไรตามเรามาก็ตาม มันก็ยังไม่น่ากลัวเท่าไหร่ รถไฟเวลาเดิม แสดงว่าเด็กคนนี้ได้ย้อนเวลาจริงๆ แต่การทำแบบนี้มันจะดีจริงๆเหรอ ได้เริ่มใหม่โดยที่ ไม่ต้องเสียสิ่งตอบแทนไปเนี่ยนะ ถึงกลางสะพานแล้ว ไม่ทำได้ไหมอ่ะ ผมไม่ชอบเลยอ่ะ คือ มันเหมือนไอ้ซูบารุอ่ะในเรื่อง Re:Zero อ่ะที่แบบว่า พอเจออะไรแย่ๆหน่อยก็แบบ ฆ่าตัวตายขอ reset ทุกอย่าง แต่ชีวิตจริงมันไม่ควรจะเป็นแบบนั้นสิ เอาเถอะ เกมบังคับให้ทำอ่ะเนาะ อ่ะ จอมไปอีกหนึ่งจอม โม่อีกไข่ ลองอีกครั้งหนึ่ง เหมือนว่าทุกครั้งที่เราโดดลงไปเนี่ย มันไม่น่าจะได้ย้อนเวลานะ แต่เหมือน บ้านเมืองที่ เราอยู่ตอนเนี้ย มันเก่าลงเรื่อยๆ โอ้ยหันมามอง เคียวโมดาเมดาตะ วันนี้มันก็แย่เหมือนเดิม นั่นไงป้ายทุกอย่าง มันเริ่มเก่าลง โมอิชิโดยารินาโอซานากุจะ ฉันต้องแก้ไขมันอีกสักครั้งอีกแล้ว ก็คือจะเอาอีกเหรอ คือ ตั้งแต่เมื่อกี้ที่มันหยุดแล้วแบบเงาหันมามองอะ คือมันไม่ได้น่ากลัวนะแต่ขนมันลุกไปทั้งตัวเลยครับ ผีไม่ต้องมาเยอะ อีแค่คน ส่งราเมงเมื่อกี้ แค่นั้นก็น่ากลัวพอละ โอ้ยเด็กบ้า ป้ายมันเริ่ม อักษรมันเริ่มเลือนลางเนาะ โอ้ย ประตูอย่าเปิดนะจ๊ะ มีคนแอบมองเราอยู่นี่ว่า เห็นเหมือนผมไหมครับ เนี่ย มันแอบมองเราอยู่ รถไฟก็ยังเหมือนเดิม คิดไปเองหรือเปล่านะว่ามันยาวขึ้น あと一回だけやり直してみようขอฉันลองอีกสักครั้งนึงแล้วกันนะ ฉันจะแก้ไขมันอีกครั้งนึง โอกาส2ครั้งแล้ว เหตุการณ์รอบตัวเปลี่ยนไปขนาดนี้แล้ว นี่หนุ่มไม่สนใจอะไรเลยเหรอ โอ้ย วนลูปเดิม ในวันเดิมๆ อ่ะ ลองอีกครั้งหนึ่ง โมอีกไข่ เอาละไป นันคายาเตโมดาเมะ ไม่ว่าจะทำกี่ครั้งจะลองกี่ครั้ง มันก็ไม่เคยดีขึ้นเลย เงาอยู่ตรงนั้น โมอาคิราเมนะแคะ ฉันอยากยอมแพ้แล้ว โอนาจิโกโตโนะ ยารินาโอชิตะ โอ้ย คุริคาชิตะโยเฮีย อะไรอะเมื่อกี้เขียนว่าอะไรอะ ยารินาโอโซดะ มาทำมันอีกครั้งกันเถอะ เหมือนไอ้วิญญาณตัวนั้นมันชวนเราอะ ให้เราไปทำอีกครั้งหนึ่ง แต่จะว่าไป ไอ้ลักษณะผีที่ตามเราอยู่อะมันก็เหมือนกับตัวเราเลยนะ ขนลุก <laughs> มองอีกแล้ว น้องจะมองอะไรเยอะคะ อย่างน้อยเด็กกับคนส่ง ไม่เอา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  คือจะบอกว่าเด็กกับคนส่งของยังเหมือนเดิมแต่ว่า ทุกอย่าง มันเปลี่ยนไป อย่าหยุดสิ ไม่จำใช่ไหม อย่าจำนะ เอาหัวไว้ตรงนั้นน่ะ นี่เราลองมากี่ครั้งแล้วนะ4ได้แล้วมั้ง โมยาเมโย ไม่เอาแล้วเลิกดีกว่า คิดถูกแล้ว อย่าโดดเลยอย่าโดดเลยหนู โมชิไปชิตะกุไนโย ฉันอะไม่อยากทำพลาดอีกแล้ว ก็ที่จะโดดลงไปนั่นแหละคือการทำพลาดครั้งใหญ่นะ คิดดีแล้วหนูเดินต่อไปเดินต่อไปไม่ต้องหยุด นั่นแหละ สุดยอด หยุดทำไม เดโมโมอีกใคร ไหนยังมี second thought อีก คือ ควรจะรู้ตัวได้แล้วนะ ว่า ลองต่อไปก็ไม่เป็นประโยชน์ วนซ้ำในวันเดิมๆอะ โมอีกใครดักเค ขออีกแค่ครั้งเดียว ไม่เอาไปทางซ้ายไปทางซ้าย มันไม่ยอมให้ไป สุดท้ายเด็กคนนี้ก็กลับมาวนลูปเดิมอยู่ได้ โมอิไคดาเค ยานิโอชิเตมิโย ขอลองอีกสักครั้งหนึ่งนะ ขอแก้ไขมาอีกสักครั้งหนึ่งนะ โมอิชิโด โมอิไคโมอิไคดาเคอีกครั้งเดียวอีกครั้งเดียวเท่านั้นครั้งสุดท้ายแล้วฉันขอแค่ครั้งสุดท้ายแล้ว ยารินาโอสึ อ่ะจัดไป จอม เฮ้ย โมเรไค โมเซโรไค ครั้งที่0เหรอ หรือมันจะหมายความว่าไม่เหลือโอกาสแล้ว <gasps> เอาจริงมันไม่ได้หลอนนะ มันเหมือนผีที่ทาลิปสติก <laughs> ผีที่แบบปากแดงๆอ่ะ ปากแดงๆจะไว้ใจไม่เอาไม่เอา <laughs> ร้องเพลงกลบความกลัวไปงั้นแหละครับ ยาปาริ คอนไคโมดาเมดาตะ อย่างที่คิดจริงๆไม่ว่าจะครั้งนี้ มันก็ไม่มีประโยชน์เหมือนเดิม ก็คือแก้ไขอะไรไม่เคยได้ เสียงอีกามันหลอนจังฟะ โดชิโอโดชิโอฉันจะทำไงดีฉันจะทำไงดี มันอยู่ทุกที่เลย นันไคยารินาโอชิเตโม มุดาดานะมุดานาโน ไม่ว่าจะทำกี่ครั้งไม่ว่าจะลองใหม่กี่ครั้ง มันก็เปล่าประโยชน์กันเหรอ คนส่งราเมงไม่มีหัวแล้ว ยาริโนเซรุ ฮาซึดาตาโนนิ ทั้งที่ฉันลองทำใหม่หลายรอบแล้วนี่ ทำไม ลองหลายรอบก็ไม่มีประโยชน์เหรอ ต้นไม้กลายเป็นหน้าที่มีตาเลือดออกมา อิซึโมะโอนาจิชิปไบโอ คุริคาเอชิเจ้า ทุกครั้งเลยทุกครั้งที่ฉันลองใหม่ มันก็จะกลายเป็นการทำผิดซ้ำไปซ้ำมาเหมือนเดิม มันก็แค่เวียนไปเวียนมา แค่นั้นงั้นเหรอ เดี๋ยวนะ มันมีวิญญาณตามมา3ตัว โมซึคาเรตาโย ฉันเหนื่อยแล้วนะ แม่หนู ลองมาขนาดนี้มันก็ควรจะเหนื่อยแหละควรจะก้าวข้ามมันไปได้แล้วเฮ้ย โอ้ย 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 ซาวมัน ไอ้พวกนี้นี่มัน คืออะไรกันอะ มันคือ ตัวตนของเราหรือเปล่านะ ที่เราลอง แล้วพลาด แล้ววนกลับมาส่วนคนพวกนี้ก็ต้องตายแทนเฮ้ย โอ้ย ไม่เอาแล้ว เดโม ไซโกนิโมอิไคดาเค แต่ว่าท้ายที่สุดนี้ ฉันขออีกสักครั้งแล้วกันนะ ไม่เข็ดใช่ไหมหนู เหนื่อยก็แล้ว แก้ไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาแล้ว ยังคิดจะลองอีกเหรอ ไซโกนิ ในท้ายที่สุดนี้ ครั้งสุดท้ายสินะ คือตั้งมั่นไว้ครั้งสุดท้ายเหรอ แต่เมื่อกี้มันเขียนว่า เรไคเซโรไคก็คือเหลือเป็น0ครั้งแล้วอะเหมือนกับว่า ชีวิตอะมันหมดไปแล้ว แล้วเธอจะกลับมาได้เหรอนั่นไง ตัวของเราที่ เคยโดดน้ำตายไปมันขึ้นมาเกาะรอเราอยู่เนี่ย แสดงว่าทำมาหลายครั้งแล้วสินะ เดโม แต่ว่า โม อาคิราเมตะโฮกาอิโนะคานะ แต่ว่าฉันครั้งนี้ฉันขอยอมแพ้ไปเลยซะดีกว่าก็ดีกันนะ ก็ควรจะทำนะ ควรจะยอมแพ้ไปเลย วาตาชิชิปไปบาคาริคุริคาชิเตรุ ก็ตัวฉันอะมันทำแต่เรื่อง ที่ผิดพลาดอย่างเดียวตลอดเลยนะ ไม่เคยแก้ไขสำเร็จเลย ยารินาโอเซรุ คิกะไนคิกะชิไนโย ฉันไม่มีกระจิกกระใจที่จะแก้ไขมันอีกแล้ว คิดถูกแล้วไอ้หนู นั่นไง คอนโดโกโซไดโจบุไดโย ไอ้วิญญาณพวกนั้นมันไม่ยอมเราแน่เลย มันไม่ยอมให้เราหยุดแค่นี้ มันบอกว่าครั้งนี้ มันก็คงไม่เป็นไรหรอกนะ ครั้งนี้ไม่เป็นไรแน่ๆเธอจะต้องทำได้ มันอยากให้เราตายมาก อากิราเมจะดาเมไดโย จะยอมแพ้ไม่ได้นะจ๊ะ มาอยู่กับพวกเราสิ ยารินาโอเซโรโย มาเริ่มใหม่กันเถอะ ชักชวนขนาดนี้ ถ้ายังจะทำอีกนะ นั่นไงโซไดโยเนะ ก็นั่นสินะ นังไคเดโม ยารินาโอเซรุนไดเน ไม่ว่าจะกี่ครั้ง ฉันก็จะลองทำใหม่ โมอิไค ยารินาโอโซ งั้นเรามาลองอีกครั้งกันเถอะ <sighs> ไม่เข็ด ไม่เข็ด แล้วโดนล่อลวงด้วย โดนผีจาก ครั้งที่แล้วล่อลวง อ่ะ ลองทำแล้วกัน จมน้ำไป เริ่มใหม่ไหม เอ้ย เฮ้ย เอ๊ะ เอ๊ะ อะไรกันอ่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ จิคังกะโมโดราไน เวลามันไม่ยอมกลับอ่ะ ก็แง่ละสิ โอกาสของเจ้าหมดไปแล้ว โดชิเตะ ยารินโอเซไนโน ทำไมกัน ทำไมมันย้อนกลับไปทำอีกครั้งไม่ได้ คาโกนันเตะ ยาริโนเซรุวาเคไนเดโช อดีตนะ มันแก้ไขไม่ได้ไม่ใช่หรอ โอ้เต็มสะพานเลยเว้ย เอ๋อะไรกันน่ะ โอนาจิชิไปโอ คุริคาชิเตะ ทำผิดซ้ำไปซ้ำมาเลยนะ โมชานสึวะนาคุนัตตันไดโย โอกาสของเธอน่ะมันหมดลงไปแล้ว ซนนะอะไรกันอะอะไรทำไม ถ้าสเคเต ช่วยฉันด้วยสิ 助けるわけないじゃない ฉันคงช่วยอะไรเธอไม่ได้หรอกนะ 死ねばすべて終わりだよ ถ้าเธอตายไปแล้วก็ ทุกอย่างมันก็จบ ทำไมผีมันคมจังวะ ผีพูดคมคม ตายไปทุกอย่างก็จบ ใช่ คนเรามีชีวิตเดียว แก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว จบแล้วมั้ง จะพูดยังไงดีล่ะ ตอนแรกผมก็คิดนะว่า คนเด็กผู้หญิงคนนี้เป็นผีแต่แรก แต่ดูๆไปก็ไม่แน่ใจว่าไอการโดดเนี่ยมันย้อนเวลาได้จริงหรือเปล่า เพราะว่า มันมีเวอร์ชั่นของตัวผู้หญิงคนนี้ หลายคนยืนอยู่บนสะพานเหมือนแบบว่าสามารถที่จะโดดลงไปแล้วก็ย้อนกลับมาได้จริง แต่ถ้าคิดในอีกแบบหนึ่งก็คือ เด็กคนนี้โดดไปครั้งแรกตายไปแล้ว แต่ว่าด้วยกรรมที่ทำในการฆ่าตัวตายเนี่ยทำให้วิญญาณต้องคอยวนเวียนอยู่ในวันเดิมๆ แล้วก็ โดดน้ำกลับไปเหมือนเดิม โดดน้ำกลับไปเหมือนเดิม จนท้ายที่สุดเนี่ยเหมือนเขารู้ตัวขึ้นมาว่าไอ้ที่โดดไปเนี่ยคือเขาตายไปแล้วนะ อะไรประมาณนี้แหละครับ ผมคิดว่านะ เอาละก็ถือว่า ทำให้ขนลุกไปได้หลายช็อตอยู่เหมือนกันนะครับ อาจจะไม่เท่ากับตอนที่แล้วที่ผมเล่นไป แต่ผมว่าน่าจะไปลองเอง เพราะว่า sound อันนี้ หลอนหนักกว่าจริง โอเค เอาละครับ ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ผมจะได้นำเกมนี้มาเล่นอีกในตอนต่อๆไป สำหรับวันนี้สำหรับวิดีโอนี้ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ